อาจารย์อ่าเชิญเลยเนะาะค่ะก็อยากทราบว่าคนเราเกิดมาเกิดมาทำไมคะท่านอาจารย์เกิดมาทำไมข้อสเดี๋ยวเอาข้อเดียวก่อนนะเดี๋ยวลืมนะถ้าอาจมาถามโยมว่าแดดออกทำไมโยมจะตอบอยังไงนะ <c oughs> <c oughs> โยมโยมไม่ทราบค่ะท่านป้าจางมีพร,ระอาทิตย์ท่ไม่ฆ่ทาท่านป้าจา์เออใช่นั่นโยมก,กําลังบอกว่าแดดมันออกเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องไหมดังนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับไปก็เพราะเหตุปัจจัยมันดับอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดวัดชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แต่ทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่อะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกว่าตัณหาเป็นเชื้อของการเกิดตราบกายที่เรายังมีตัณหาความอยากอยู่ความอยากจะนำพาจิตเราไปสู่อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นเป็นภพเป็นที่เกิด สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นซึ่งภพนั้นจะเป็นกรรมภพรูปภพอรูปภพเพราะอาศัยการมธาตุธาตุอันสามคือดินน้ำไฟลมหรืออาศัยรูปธาตุหรืออาศัยอรูปธาตุซึ่งเป็นธาตุอันปราณีตก็ตามเหตุตามปัจจัยของสัตว์นั้นว่าสัตว์นั้นสร้างเหตุไว้แค่ไหนอย่างไรสัตว์ก็จะได้ตาภาพตามนั้น ดังนั้นคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์คือเกิดมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรดีในเมื่อมันเกิดมาแล้วนะดังนั้นแดดออกแล้วไม่ต้องไปถามว่าแดดออกทำไมไม่รู้แดดมันไม่ตอบแน่นอนต้องถามว่าแดดออกแล้วจะทำยังไงเอาล่มมากลางนะหรือสร้างบ้านคุ้มครองป้องกันแดดดังนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำยังไงอ๋อ พระศาสดาบอกว่าให้สแสวงหานิพพานคือความไม่ตายเป็นการสแสวงหาที่ประเสริฐนะนั่นแหละถึงจะคุ้มค่าต่อการเกิดมาเป็นมนุษย์ความความรู้อันดับแรกนะของชีวิตที่เกิดมาพระศาสดาบอกว่าต้องรู้อริสัทธสี่เข้าใจไหมอ่าเป็นอย่างนี้ ขอบคุณค่ะท่านรัาจา์อ่าเชินข้อสองขอ้อาข้อสองตายแล้วจะไปไหนราท่าราัชกตายแล้วไปไหนเหรอชอบไปไหนล่ะครัอบ <c oughs> อติทางไปของสัตว์พระศาสดาจัดไว้ห้าอย่างนะอ่าจะมีอะไรบ้างนะมีเทวดามนุษย์นะ เปรตวิสัยเดลชานสัตว์นรกถ้าเขาให้ยมเลือกเดจชานกับเปรตช่วยเลือกเปรตนะอ่าอย่าไปเลือกเดจชานเดรจชานมันต่ำกว่าเปรตนะอ่าผูเจ้าเลี้ยงอย่างนี้เทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดลชานสัตว์นรกนะแล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ย นะผู้เจ้าบอกว่ามนุษย์เทวดาเนี่ยยอมต้องสร้างกุศล,ลกรรมบท10ความสะอาดทางกายวาจาสิบอย่างกายวาจาใจถ้าเป็นอกุศลกรรมบท10เธอจะได้อัตภาพที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงมาได้เปลตดได้เดรัจฉานได้สัต์นรกนะความสะอาดมีอะไร สหอาดกายสามอย่างบอกไปแล้วไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรมสะอาดวาจามีสี่ไม่พูดโกโหกคำหยาเพื่อเจ้าสออเสียดสะอาดทางใจสามอย่างไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิพอเข้าใจไหมนะตายแล้วมีที่ไปเยอะนะอา่า เลือกเอานะแต่ถ้าโยมต้องการสมนะต้อง,นะองถ้าต้องการสมปรารถนานะแล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุ5้าอย่างนี้ศรัทธาศินสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาตถาคตอันดับ1ก่อนสอ เป็นผู้มีศินชี้ไปที่ศินห้าสามการมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธาเนี่ยสุตนะตะของตถาคตห้าสี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตรณีอย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นะ และอย่างที่5เป็นผู้มีปัญญาเห็นอริสส4เห็นว่าละนิวรห้าแล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่ารู้การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี่เป็นปัญญานะสร้างเหตุปัจจัย5ประการนี้ปรารถนาไปเป็นเทวดาก็ไปได้จะไปเกิดคราวหน้าเป็นกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบรีมหาศาลก็ไปได้หมดนะ อ่านี่เหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้นะที่พระศาสดาดตรัสเอาไว้มีข้อต่อไปไหมอ่าฮะก็ะะนะคะข้ที่สามค่ะท่านอาจารย์อจากวัางนวนตายเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรคะ่ะเพื่อให้ถูกต้องขอทวนอีกทีสิจากอะไรนะ จากวันนี้ถึงวันตายค่ะท่านรอาจารย์เราจะอยู่อย่างไรค่ะเราจะอยู่อย่างไรใช่ไหมเราจะอยู่เราจะอยู่อย่างผู้ประเสริฐเราจะอยู่อย่างผู้มีธรรมันประเสริฐนะเราจะอยู่อย่างผู้รู้อริสัตยสี่เราจะอยู่อย่างผู้มีศรัทธาในตถาคตเราจะอยู่อย่างผู้มีศีล เราจะอยู่อย่างผู้มีสุตตาเราจะอยู่อย่างผู้มีจาคะและเราจะอยู่อย่างผู้มีปัญญาจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะดีไหมโยมนะอาก็าาเป็นข้อที่สี่ค่ะเช่นคำว่าบุญคำว่าบุญคำว่าบาปจะเห็นจะได้รู้ได้อย่างไรค่ะท่านอาจารย บุญบาปเนี่ยขอบคุณค่ะบุญบาปเนี่ยก็คืออารมณ์ที่จิตไปเกาะนั่นเองนะอารมณ์ใดที่จิตไปเกาะแล้วเนี่ยโยมมันเกิดการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยมันเรียกว่าเป็นอกุศลมันไม่ดีนะเป็นอกุศลานังปาปการนางนะ เป็นอกุศลนะนั้นสิ่งที่เป็นบุญก็ไม่เปียดเปียนนะนะเมื่อไม่เปลียดเปียนแล้วยังเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือทำให้เรานั้นมีจิตหลุดพ้นด้วยพ้นจากความแก่เจ็บตาย ดังนั้นการเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยประโยชน์อย่างยิ่งคือการได้รับความรู้ในหนทางที่จะเข้าถึงความไม่ตายคือมักมีองแปดนั่นเองนี่เป็นประโยชน์สูงสุดเลยเพราะถ้าเราหวังประโยชน์อื่นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาสู่ธรรมวินัยนี้เลย เพราะว่าทำวินัยอื่นเขาสอนให้คนทำความดีก็มากมายพระศาสดาบอกว่าศาส,สดาอื่นเนี่ยเขาสอนเหมือนพระองค์เนี่ยนะละความยึดมั่นในกามมละความยึดมั่นในข้อประพฤติวัดศีลพรตต่างๆเนี่ยละความยึดมั่นในทิฏฐิเนี่ยมีสอนเหมือนพระองค์อยู่สามอย่าง แต่จะไม่มีใครในโลกเนี่ยสอนเรื่องการถอนอุปทานจากความเป็นตัวตนเนี่ยอัตาวาทุปาทานไม่มีดังนั้นเราควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะ,ะมีข้อต่อไปไหมขอขอบพระคุณจ้าพระอาจารย์ค่ะบุญกุศลของโยมครั้งนี้ที่ได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์รู้สึกเป็นบุญกุศลที่ได ได้ทำได้สร้างมาได้มาคุยกับท่านมีบุญกุศสมากแล้วขอขอบพระคุณท่านค่ะค่ะกรับชนะวัตสการพระคุณเจ้าอีกสักหนึ่งคำถามนะเจ้าคะ่ะคืออยากเรียนถามพระคุณเจ้าว่าพระให้พรโยมเวลาไปวัดนั้นมีผลอย่างไรพระให้พรน่ะเหรอให้พรคืออะไรให้ให้โยมได้ ได้สิ่งที่ดีที่งามอะไรอย่างเนี้ยหรอนะเอ,อ่อใช่เจ้าค่ะคือสัตว์โลกเนียมเป็นไปตามกรรมนะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาได้กระทำน่นนะเพราะนั้นถ้าเขาเนี่ยทำดี นะเราจะไปสาบแช่งเขาให้ลงนรกเขาก็ยังไปสวรรค์อยู่ดีนะแต่ถ้าเขาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโก,ออกหกดื่มสุรายาเมาใครจะไปสวดบิ่งวอนอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบแล้วก็บอกให้เขาไปสู่สวรรค์เถิดนะคนคนนั้นก็ยังไปนรกอยู่ดี พระศัสดาอุปมาเปรียบเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยก้อนหินก็จะจมลงไปในน้ำต่อให้เราไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบก้อนหินบอกท่านก้อนหินจงลอยขึ้นมาเถิดก้อนหินก็ยังจมอยู่ดีแต่ถ้าเราทำดีใครจะมาสาบแช่งเราเราก็ยังได้ไปดีสุคติโลกสวรรค์พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนการทุบ หม้อที่ใส่น้ำมันในน้ำกระเบื้องก็จะจมลงน้ำมันจะลอยอขึ้นใครจะไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบน้ำมันนั้นแล้วก็บอกท่านน้ำมันจงจมลงน้ำมันจงจมลงน้ำมันก็ยังลอยอยู่ดีดังนั้นการสวดอ้อนวอนสรรเสริญอะไรเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสัตว์นั้นสัตว์นั้นก็ยังเป็นไปตามกรรม คราวหนึ่งพระศาสดาของเรานะจามหัดเชยนะเสร็จแล้วพวกสาวกก็บอกว่าขอพระผู้มีพระภาคจงทรงพระชนมายุยืนนานนะกลัวผู้เจ้าจะเป็นอะไรเพราะเหตุแห่งการจามกลัวเป็นเหตุแห่งการที่มีลางไม่ดีหรือเปล่าที่จามพระศาสดาก็เลยบอกว่าเราจะเป็นจะตายเพราะการ อวยพรสรรเสริญของเธอเหรอต่อไปใครทำอย่างนี้ปรับอาบัติทุกกฎน,นะอ่าดังนั้นพระองค์น่ยบอกพระราหันทั้งหลายเนี่ยเลิกให้พรแล้วนะอ่าดังนั้นพระศาสดาตรัสที่เราเรียกให้พรเนี่ยพระองค์ตรัสคือการอนุโมทนาชื่นชมยินดี ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราได้กระทำเราเอาอาหารมาถวายเอาข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปคงมฝ่ายมาถวายแก่สมณพราหมณ์เหตุปัจจัยการกระทำของเธอครั้งนี้เป็นเหตุให้เธอจะมีโภคมากมีทรัพย์มากนะอ่า จะสูงสักจะผิวพรรณงามรูปร่างหน้าดูหน้าชมยิ่งนักนะ,นะจะมีเหตุปัจจัยอะไรอีกพระองค์ก็สาธยายไปให้เราก็มีแต่คาดีๆทั้งนั้นเพราะเราทำกรรมดีนะเราก็เลยนึกว่าท่านให้พรท่านไม่ได้ให้พรหรอกท่านบอกสัจจากความจริง ให้เราได้ทราบถึงกรรมการกระทําของเราที่ทําอย่างนี้จะส่งผลอย่างนี้นะสร้างวิหารก็บอกวิหารย่อมป้องกันนะเหลือบยุงลมแดดสัตว์เสือครานหนาวร้อนนะจะคุ้มครองภิขูผู้อยู่ประพฤติประมรจันเนี่ยนะให้ได้บรรลุธรรมเนี่ยนะเพราะนั้นคนที่ทําก็จะมี อันนี้สงอะไรอะไรผู้เจ้าก็ตรัดเอาไว้พระศาสดาจะเป็นผู้รู้กรรมการกระทําของสัตว์ว่าสัตว์ทํากรรมอย่างนี้จะได้รับผลอะไรวิบากของกรรมตรงนี้มีแต่พระศาสดาเท่านั้นที่ทราบนะการได้ตางามจะทำอย่างไงผิวพรรณงามรูปร่างสวยงามทําอย่างไร การจะมีตางามเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องรับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาอนแช่มชื่นนี่จะเป็นเหตุให้คนคนนั้นเนี่ยเกิดมาต่อไปเนี่ยจะมีตางามดุดตาบัวนะในตาสีเขียวอย่างนี้หรือว่าต้องการเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามผิวพรรณงามพระองค์บอกว่า ต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏคนคนนี้จะมีรูปงามผิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิงนักพระศาสดาเป,เป็นผู้รู้กรรมของสัตว์ ดังนั้นโยมทำบุญทำทานรักษาศีเลเจริญภาวนาพระองค์กอ็อนุโมทนานะบอกว่าโอ้การกระทำของเราเนี่ยดีงามนะจะเป็นเหตุให้ได้อะไรอะไรอะไรนะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยพระศาสดาจะโดนบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ไม่ใช่ฐานะที่จะทำอย่างนั้นหรือมันจะเป็นเหตุเพื่อการเป็นอย่างนั้นนะ สัตว์โลกก็ยังเป็นไปตามกรรมเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทากรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจัเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปแต่กรรมนั้นเราดับได้สิ้นได้จบลงได้พระองค์เรียกกรรมมะนิโรท่าคาไม่หนีปฏิปทา ปฏิบัาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมสัตว์เป็นไปตามกรรมจริงแต่ถอนอุปทานจากระบบของกรรมได้ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเป็นไปตามกรรมอีกต่อไปนะด้วยมักมีองคปดหรือที่เราทำอยู่คืออาณาปานาสติแค่นั้นเองนะ,อะตอบสั้นๆแค่นี้เนาะเชิญเนะจัอขอสามป้ายัน การปฏิบัติที่ละเอียดและแนบเนียนนั้นเกิดยากสิ่งที่เราปฏิบัติหรือการภาวนาปฏิบัติหรือการทำประโยชน์แห่งความสุขความดีนั้นคืออะไรนะคะคำถามโยมไพโรสละสลวยดีเนาะ มันมีอันนี้สองกันเป็นขัข้นๆแหละนะบุญกิริยาเนี่ยพระศาสดาบอกบุญกิริยาวัตถุมีสาบุญอันเกิดจากทานอันเกิดจากศีลอันเกิดจากการภาวนาทานศีลภาวนาโยมให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญภาวนาก็เป็นบุญพระองค์บอกพรหมจรรย์น,นี้ ม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อมีลาบสักการะเป็นอนิสงส์มีชื่อเสียงกิจยศเป็นอนิสงส์ไม่ใช่ปรมจันนี้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอนิสงส์หรือการถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอนิสงส์หรือรถึงพร้อมด้วยยานทัศนะเป็นอนิสงส์แต่มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบ คือสุดท้ายของพระมรรันคือการได้พิมุติการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายคือนิพพานดังนั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าเรามาประพฤติปฏิบัติกันทำอะไรเรามารวมกันนั่งฟังธรรมเพื่ออะไรเรามาให้ทานทำไมละความตรณีเรามารักษาศีลทำไมให้กายวาจามันสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อมีกุศลในใจเพื่อไม่ให้ทุกข์นะเรามาภาวนาทำไมทาไมจะต้องทําให้จิตตั้งมัน่นเพื่อหเห็นสัจจกความจริงของโลกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปรวมๆแล้วเรามาทําเพื่ออะไรเพื่อว่าทํายังไงจะไม่ต้องตายอีกต่อไปเพราะสัตว์ทั้งหลายเดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกแต่เพราะธรรมชาติสามอย่างมีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายพระองค์จึงต้องเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้มาบอกสอนตรงนี้ ดังนั้นการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลเป็นการภาวนาล้วนมีวัตถุประสงค์ที่เป็นไปพร้อมเพื่อมรคผลนิพพานทั้งสิ้นคำสอนใดที่หลุดออกจากปากพระศาสดาที่ไม่เป็นประโยชน์ตอนนิพพานนั้นพระศาสดาจะไม่พูดหลุดออกมาจากปาก ดังนั้นคำที่ออกจากปากพระศาสดานั้นตั้งแต่ลาตรีตัสลูถึงลาตรีปรินิพานจะเป็นคำที่มีประโยชน์ต่อมรรคนิพานทั้งหมดจะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพานทั้งสิน้นซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือส่วนใบไม้ในป่าทั้งหมดนั้นคือองค์ความรู้ของพระศาสดาที่มีอยู่อีกมากมาย แต่ไม่เอามาสอนเพราะอะไรเพราะว่าความรู้นั้นไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานจึงไม่เอามาบอกสอนแค่ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานนั้น,นตลอด45ปีที่พระองค์เทศบอกสอนก็มีมากมาย จนเรารู้ตามไม่หมดแล้วนะเพราะนั้นก็เลยพยายามดึงมรรควิธีที่รัดสั้นง่ายให้กับพวกเราเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะดังนั้นความมุ่งหมายนะของการประพฤติปฏิบัตินะต้องชัดเจนว่าเราเพื่อการหลุดพ้นเพื่อรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องของความเจริญทางโลกทางธรรม โลกจะเจริญต้องทำยังไงอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่งอยากได้ทรัพย์อันเกิดขึ้นโดยธรรมอยากมีอายุยืนตายแล้วเข้าสู่สุติโลกสวรรค์หรือไปอย่างนิพพานต้องทำอย่างไรศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องโยมอยากสำเร็จสมปรารถนาอย่าไปวิ่งบนบานสารกล่าวสะดอกเคราะห์ต่อชะตา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายพระศาสดาบอกว่าไม่ได้ผลนะแต่เราต้องมาทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุดจริตนะสัตว์จะถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพราะเหตุอย่างนี้นะการบูชาไม่ใช่ว่าไม่มีนะบูชาก็บูชาได้ถ้าบูชาแล้ว ศรัทธาศีลสุตตจากะปัญญาจเจริญก็ให้ทำแต่ถ้าศรัทธาศีลสุตตจากะปัญญามันไม่จเจริญอย่าไปบูชาสิ่งนั้นนะมันไม่มีประโยชน์หรือการบูชาใดทำให้แพ้แก่ไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายการบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกเนเดรัชานเปลิวิสัย การบูชาที่ทำให้สัตว์ไม่ล้มตายการบูชานั้นยังเป็นไปเพื่อสุติโลกสวรรค์ได้นะแต่ถ้าบูชาถูกต้องคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้การให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นสู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้นะการให้ทานกับโสดาบันก็สู้ให้กับสกทา,าคามีไม่ได้ไล่ลำดับไป จนถึงพระพุทธเจ้านะจนถึงการสร้างกุฏิวิหารจนถึงการถึงพระพุทธประธรรมผส์เป็นสารณะถึงการรักษาศิลจนกระทั่งเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมมาสุดท้ายปิดจบที่การเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงชั่วเวลาลัดนิ้วมือมีอนิสงส์มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะก็ให้เราเลือกเอา นะอยากหยิบเหรียญสลึงหรืออยากหยิบแบงค์พันนะก็แนะนําให้ทําในสิ่งที่มีอนิสงส์มากนะการกระทําของเราจะได้ไม่เสียเวลาไม่สูญเปล่าเข้าใไหมเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาเหมือนการหวานข้าวลงในนาดีนะพอเข้าใจนะยมเนาะตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้ นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งระถาวัตถุสิบอย่างนะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุติยาทณทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าทำ มก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทําวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปของเราเราติดตามธรรมะก,ก็คือเราติดตามพระศาสดรา